สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับวันนี้ครับ ผมช่องบ่าวอุทัยพาเที่ยวนะครับเนาะนะครับวันนี้นะครับพามันกินข้าวแลงคือเก่านะครับเนาะบรรยากาศยามสีแลงนะครับ ที่ห้องนะครับเนาะนะครับวันนี้มีเมนูนะครับ อ่านะครับ อ่าลาบหมูนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ย่างไส้ไก่นะครับนะครับพร้อมกับข้าวเหนียวคือเก่าครับแซ่บๆครับ ยามสีแลงๆนะครับเนาะกินข้าวด้วยกันนะครับเด้อนะครับนะครับ นะครับ ยามสีแลงๆเลิกงานครับ ข้าวก็ติดติดมือหน่อยนะครับ ลาบหมูนะครับ
Wow.
ย่างไส้นะครับ บรรยากาศที่โรงแรมครับ อยู่ห้องนำเนาะ
Oh my god.
ผมก็เริ่มตกมาอีกแล้วครับ จึงช่วงไปครับสองมือนะครับหลังจากที่ ฝนท่วมนะครับ สกลนครของห้องนะครับเนาะ ข่าว ดังออกไปว่าสั่นครับ น้ำก็ท่วมเลยแล้วครับ เอาเขตในเมืองครับแล้วก็ตามที่เห็นในข่าวนะครับเนาะ อืม ย่างใส่ครับเบื้องเนอะ อันนี้เป็นไส้ไก่นะครับประมาณ ไส้หมูนะครับไส้งัวไส้แก่ ถ้าเป็นไส้แก่ก็จะเป็นเป็นนึงนะครับ เดี๋ยวจักมือผมจะจัดนะครับ เอา ไส้แก่เนาะ เปียกของผมนะครับ เดี๋ยวมือมันอยู่วันอาทิตย์ก่อนครับ ย่างใส่ ผมเชื่อว่านะครับ ทุกคนเราเคยกินครับ อย่างนั้นมันดับครับ อีกเบิ้ง ผมแก้ปัญหาได้แล้วครับ ที่กลับมาใส่ไม้ตัวนี้ นะครับ ที่แรกผมคิดว่า อ่า มันเกี่ยวกับ สัญญาณนะครับมันสี่พุทธิอัพประมาณมันดูดกับเสียงสัญญาณโทรศัพท์นะครับพอดีผมปิดสัญญาณมือถือไว้นะครับตอนนี้มันก็เลยใส่ได้ครับ ตอนนี้ผมกลับมาใส่ไมค์ไวเลสนะครับขาดนิดเดียวนะครับบ่มีลูกโดดนะครับเนาะใส่ครับข้าวเหนียวครับลาบหมูนะครับแซ่บอีหลีครับอ้าวครับครับแก้มมะเขือแล้วครับเนี่ยกล้องหน้าบ่ชัดไปเลยครับมันสีมืดๆนะครับแสงไฟซอยนะครับถ้ามีกล้องหน้าเปิดแฟลชได้หรือใส่กล้องหลังได้นะครับน่าจะสิดีเลยนะครับให้เอาคักเลยครับใส่ไก่ครับมะเขือนะครับหน่วยเขียวๆครับอืมกรอบคักดีขนาดครับรสขนาด วันนี้ได้เมนูมาสองอย่างนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ไปยากครับ แล้วสถานที่เพิ่น บ่ค่อยเปิดปานใดนะครับ เพิ่นย้านน้ำท่วมพร้อมนะเกิดก็ความอันตรายครับ ถ้ามีลูกโดดนะครับใส่กันโอ้คือสิแซ่บครับ โอ้ทั้งเหลืองทั้งเขียวแล้วครับ ผ่านจะหน่อยนึงครับ แล้วมันจัดพร้อม ผ่านแน่ขนาดเลยครับ สองไม้ครับอ๋อย่างไส้ไก่ ย่างบุหลึงครับ เออแถมมันวันนึงครับ นี่ในถุงอ่ะ นี่ในจานนะ เพิ่งเพิ่ม เขาได้กัดอยู่ครับ มันต้องเป็นเนาะ อือหือ มันติ่งหรือลาบหมูครับ น้องไก่ หวาดไม่ออกแล้วครับเนาะ ว่าจะขายครับเนื้อเนื้อเดียวครับ ซื้อจัดจัดขนาดครับ ไอ้ครับเพิ่นว่าไม่แห้งขนาด ขาดไปได้เลยครับลูกโดดครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ผมจะจัดเมนูนะครับย่างใส่นะครับ เอาที่จะแซ่บเลย พร้อมเพียงขมๆเนาะ ใส่กัน เจ้าขม ผมมักคักเลยครับ แต่ว่าผมกินเนื้อไม่ค่อยได้หลาย เพราะว่านี่ก็ ต้มเนื้อครับ มาเนาะ พอดี พอดีอิ่มครับใส่กับไปมกหน่อไม้เมื่อวานเนี่ย นะครับ ที่แรกว่าสิกินเบิดบ่น้อครับ มันหลายครับ ทั้งหมกหน่อไม้ครับต้มเนื้อ หมกไม้เพิ่น เหลือมาอยู่ท้ายครับ <coughs> ถอด ไม้เพิ่นออกก่อน โอ้มันเป็นคอเป็นคออยู่ครับเนี่ย หมดเลย ตามรูปตัวพร้อม แซ่บคักเลยครับ มะเขือกับกรอบปีศาจครับ เมื่อมันหมูไม่แซงครับ เอาคลิปมันหมึกไงไว้ครับเด้อ นะครับ เมื่อฝนจะตกก็แบบมันขึ้นมาอยู่ครับ มันเลยตก โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องบ่าวอุทัยพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามากินข้าวนะครับเนื้อเกานะครับ นะครับ กับเมนูนะครับ ลาบหมูนะครับแล้วก็ ย่างไส้ไก่นะครับเนาะ นะครับ กับข้าวเหนียวนะครับยามสีแรงๆนะครับแซ่บๆนะครับคือเก่ากับผมนะครับ อย่าลืมฝากกดรับ อ่าอย่าลืมฝากกดกำลังเชียร์แรงแรงใจนะครับเด้อให้ช่องบ่าวอุทัยพาเที่ยวนะครับนะครับ เป็นที่ช่องใหม่นะครับนะครับ อย่าลืมฝากติดตามนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากผมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ